เมนูต่อไปนะครับเป็นขนมปังหน้าหมูครับแต่ขนมปังหน้าหมูแบบไทยๆเขาก็จะปรุงรสโดยรากผักชีกระเทียมพริกไทยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับทานกับอาจารย์แบบทั่วๆไปแต่ขนมปังหน้าหมูสูตรนี้นะครับเป็นแบบไทยที่ดัดแปลงโดยเอากลิ่นอายแบบญี่ปุ่นเข้ามาผสมครับผมจะทำขนมปังหน้าหมูมิโซะเห็ดหูหนูนะครับกับอาจารย์โชยุครับ อันเนี้ยนะครับเป็นเห็ดหูหนูที่ เห็ดหูหนูแห้งนะครับที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วก็สะอาดครับเวลาที่เราจะใช้เนี่ยหลายๆคนก็จะสับสนนะครับเอ๊ะใช้ยังไงปรุงอาหารได้เลยหรือเปล่าให้เราเอามาแช่ในน้ำเนี่ยครับน้ำอุณหภูมิห้องแบบนี้ครับประมาณสิบห้านาทีระหว่างที่เราแช่ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับหลังจากสิบห้านาทีนะครับเราเอาน้ำออกครับผม เห็ดเริ่มนุ่มแล้วนะครับแต่ยังไม่นิ่มนะครับเราใส่น้ำร้อนลงไปครับผมใส่ให้ท่วมตัวเห็ดนะครับแล้วเราก็พักไว้นะครับเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็เทน้ำร้อนออกหลังจากนั้นเราก็นำไปใช้ได้ตามความต้องการของเราเลยครับและสำหรับตัวอาจารย์วันนี้นะครับผมจะใส่แตงกวาญี่ปุ่นนะฮะปกติแล้วในแตงกวาเนี่ยนะครับน้ำเขาจะฉ่ำๆนะครับเราจะมีวิธีการดึงน้ำออกจากแตงกวานะครับเราจะซอยบางๆนะครับ พักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพกันว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับแน่นอนว่าขนมปังหน้าหมูไม่มีขนมปังไม่ได้นะฮะเพื่อความสะดวกเนี่ยผมใช้เป็นขนมปังแบบตัดขอบนะครับซึ่งจะต้องเป็นขนมปังที่ใช้แป้งสาลีไม่ฟอกขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราถึงมั่นใจว่ารับประทานแล้วดีต่อสุขภาพเรานะครับด้วยการที่เราใช้ขนมปังตัดขอบข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องมาตัดขอบทิ้งนะครับให้เสียดายขอบนะครับซึ่งสำหรับตัวขนมปังก่อนที่เราจะใช้นะครับเราเอาออกมาผึ่งลมนิดนึงนะครับให้ขนมปังมีความแห้งเวลาที่ไปทอดเนี่ยเขาจะกรอบดีแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับพลเอาออกมาเตรียมไว้นะฮะเนี่ยครับผึ่งอากาศไว้เล็กน้อยนะครับเป็นจำนวนหกแผ่นนะฮะส่วนต่อไปที่เราจะเตรียมต่อนะครับก็คือตัวอาจาดครับอาจาดเนี่ยปกติแล้วก็จะมีเกลือใช่ไหมครับมีน้ำตาลมีน้ำส้มสายชูวันนี้เราเปลี่ยนครับน้ำส้มสายชูเหมือนเดิมน้ำตาลเหมือนเดิมนะฮะแต่เกลือเนี่ยเราเปลี่ยนมาใช้โชยุแทนนะครับเคี่ยวให้ reduce นะครับลดไปครึ่งหนึ่งครับ โชยุของเรานะฮะระเหยไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วครับหลังจากที่ระเหยแล้วนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูข้าวครับ พอเดือดแล้วนะฮะพอเลยครับน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ พักให้เย็นครับ ต่อมานะครับไข่ไก่ครับหนึ่งฟอง เราตีให้แหลกดีนะครับแล้วก็ตวงออกมานะครับเป็นจำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปในหมูบดนะครับที่เหลือเราเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไว้ชุบขนมปังก่อนที่เราจะใส่ลงไปทอดครับ กระเทียมนะฮะเราบดครับเพราะเราต้องการละเอียดมากๆนะครับ มิโซะนะครับ ต้นหอมซอยสามต้นนะครับ ซอยเสร็จนะครับเราสับอีกทีครับ ต่อมาเห็ดหูหนูนะครับที่เราแช่ไว้กรองน้ำร้อนออกครับ แล้วเราก็ซับน้ำนะครับให้แห้งๆครับ มาดูแตงกวาของเราดีกว่าครับน้ำจะออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมจะเทน้ำทิ้งครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะล้างแตงกวา เราแค่ล้างเพื่อเอาเกลือออกจากแตงกวานะครับเท่านั้นเองฮะ สิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือว่าจากแตงกวาที่เคยกรอบๆนะครับจะกลายเป็นแตงกวาที่มีเนื้อที่นุ่มนะครับ และรสชาติที่เป็นน้ำฝาดๆเนี่ยนะฮะก็จะหายไปนะครับเราจะเอาน้ำออกให้หมดจริงๆโดยการใช้ผ้าขาวบางครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับน้ำก็จะเยอะนะฮะแต่ทำแบบนี้ก็คือจะทำให้แตงกวากรอบกลับมาที่น้ำมันของเรานะครับตอนนี้ได้แล้วเราแบ่งหมูออกมาเป็นหกส่วนนะครับเพราะเรามีขนมปังหกแผ่น เดี๋ยวด้านบนนะครับผมจะเพิ่มรสชาติด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดแล้วนะฮะนี่ครับไข่ที่เหลือนะครับไม่ต้องชุบเยอะนะครับชุบบางๆก็พอฮะ เอาหน้าที่มีหมูลงครับ เอาละชิ้นที่ทอดเสร็จนะครับมาชุบงาครับ เสิร์ฟอย่างนี้นะครับแล้วก็รับประทานตามอัธยาศัยเลยครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งสัมผัสไทยๆนะครับสัมผัสของขนมปังหน้าหมูที่พลนำมาฝากในอีกรสชาติหนึ่งนะครับกับเมนูขนมปังหน้าหมูเห็ดหูหนูมิโซะครับ สร้างสรรค์อร่อยทุกเมนูนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายๆกด subscribe ด้านนี้เลยครับ